นี่ครับ คัน Evo ทู Solid Carbon นะครับ นี่ ให้ลองให้คนอื่นใช้ดูนะครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
อ่อนดีพี่
เหนียวไหมหักไหม
แจ๋วเลยเหนียวเหนียว นึกว่าจะ
นี่ มาตกบึกนะครับ ดูคันแค่นี้จะตกบึกได้อะ นานาว่าไงกัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ นี่ดู บึกมีไซส์ด้วยนะครับ
หาไม่ต้องเก่ง
อันนี้เรา
กลัวกลัวพี่กลัวไม่ต้องกลัวเลย
มาจัด จับคู่กับรอกสเปกตรัมนะครับ นี่ดู action คัน เก้าสิบยังได้อะพี่
งัดตั้งเลยงัดเก่าได้เลยอ่ะ
อืม นี่ โอ้โห นี่นะครับมีไซส์ครับ
ใหญ่
มีไซส์
น้ำก่อย
นี่
น้ำเค็ม
ช้อนเลยพี่
โอ้โหใหญ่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 หัวหัวหัว
ไม่เข้า ไม่เข้า นี่ครับ อืม
โอ้โหใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
แล้วคันแค่นี้ตกปลาขนาดนี้ได้ไงครับเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับ Evo ทู Solid Carbon นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น